ค่ะตอนนี้เก็บภาพที่ทุ่งกังหันกังหันลมบ้านเพชรดำมาฝากเพื่อนๆนะคะ อ๋อ ประมาณนี้ ก็สวยดี นะคะก็ดู ค่ะตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศที่ เขาค้อมาฝากนะคะเพื่อนๆตอนนี้นิยาอยู่ที่ไร่ จี บี ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาไกลหน่อยมาสัมผัสหนาวแรกของปีนะคะเพื่อนๆ เอาดูกันแล้วกันเพื่อนๆกันมาชมบรรยากาศร้านค้าก่อนค่ะ ค่ะโอ้โหหนาวมากเลยเพื่อนอากาศดีมากเลยตอนนี้เย็นๆนะคะ ลมแรงมาก แนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าจะมาเขาค้อตอนนี้นะคะตอนนี้น่าจะอากาศอยู่สิบเก้าองศานะคะเพื่อนๆนี่พาเพื่อนๆอยู่ที่ จี บี ค่ะ ราคาเข้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ นะคะอากาศดีๆนะคะลมก็จะแรงๆหน่อยนะคะวันนี้นิยาสไตล์เก็บภาพที่เขาค้อมาฝากนะคะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่แคมป์สงนะคะ จี บี เอ่อไร่ จี บี นะคะจะเป็นไร่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะสวยขนาดไหนเพื่อนๆดูกันค่ะ อันนี้น่าจะกำลังมา นะคะตอนนี้ มาสูดสูดให้เต็มปอดนะที่เขาค้อตอนนี้ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบเก้าองศา นะคะน่าจะสิบเก้าองศา ก็มี เพื่อนๆนะคะมา ชมแล้วก็มาถ่ายภาพดอกไม้กัน
ไม่เอาไม่เอาครับไม่ไป
ดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ อืมอันนี้สีแดงนะคะ ตอนนี้ ประมาณนี้
ไปไปแม่ไปแล้ว
ว้าวนี่กุหลาบสีส้มค่ะเพื่อนคะต้องขออนุญาตจับก่อนนะคะลมมันแรงเพื่อนๆจะไม่ได้ชม ว้าวชื่นใจมากเลยมีดอกตูมหน่อย นะคะ สดชื่นมามาสัมผัสอากาศหนาวแรกของปีที่นี่ได้นะคะ ชื่นใจจริงๆค่ะ โอ้ยกลิ่นกุหลาบมันหอมชื่นใจค่ะเพื่อน ว้าวลมมาแล้วกุหลาบจะ ชมเพื่อนชมกุหลาบไปพลางๆก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวนิยาจะไปที่แปลงข้างในอีกนะคะ ว้าวสีชมพู สดใสมากเลยสีแดงๆ แต่ที่จะสดใสไปกว่าต้นไม้ก็อากาศนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะ อืม ถ้าเราคิดถึงเขานะคะก็มาหาเขาซะเลยค่ะ ตอนนี้ยายก็อยู่ที่เขาค้อนะคะ เก็บภาพมาฝากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะพาลงไปข้างล่างก่อนนะคะ มีชาร้อนชาไข่มุกมีที่เล่น ชิงช้า